สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกับรถถังบินไฮบริดรุ่นใหม่จากไทยปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังปฏิวัติการเคลื่อนที่และพลังในสนามรบ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็นตัวรถภายนอกก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทันที การออกแบบมีมุมเหลี่ยมและเส้นสายล้ำยุค ผสมผสานความดุดันของรถถังสมัยใหม่กับความโฉบเฉี่ยวของเครื่องบินรุ่นสูงตัวถังหุ้มเกราะทำจากวัสดุคอมโพสิตรุ่นใหม่ ที่ไม่เพียงให้การป้องกันกระสุนสูงสุด แต่ยังลดน้ำหนักลงอย่างมากช่วยให้สามารถบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะเห็นปีกพับได้และใบพัดแบบหมุนที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถอย่างแนบเนียน ทำให้ดูเหมือนยานพาหนะผสมระหว่างรถถังและเครื่องบิน เทคโนโลยีเคลือบสเตลและวัสดุดูดซับเรดาร์ช่วยลดการตรวจจับบนสนามรบทุกแผงทุกช่องระบายอากาศและทุกเส้นสายเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของวิศวกรรมไทยที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังทำงานได้จริง ทำให้รถนี้ดูน่าเกรงขามและสง่างามไปพร้อมกัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารเป็นที่ที่นวัตกรรมพบกับความสะดวกสบายและความมีประสิทธิภาพทางยุทธวิธีไม่เหมือนรถถังทั่วไปห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับลูกเรือสามคนมีสถานีควบคุมที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเหนื่อยล้าในภารกิจยาว ระบบแสดงผลเสมือนจริง เอ อาร์ ครอบคลุมคอกพิทช่วยให้ผู้ปฏิบัติการเห็นข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ การนำทางและการวิเคราะห์ภัยคุกคามอย่างเข้าใจง่าย เบาะนั่งดูดซับแรงกระแทกและควบคุมอุณหภูมิ ให้ความสะดวกสบายแม้ในสภาพแวดล้อมรบที่โหดร้ายตัวห้องโดยสารมีแผงเกราะน้ำหนักเบา ทำให้สมดุลระหว่างความปลอดภัยและน้ำหนักลดลง ควบคุมรถผ่านเลเวอร์และหน้าจอโฮโลกราฟิก ให้ความแม่นยำทั้งบนพื้นและในอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบสนับสนุนชีวิตอัตโนมัติ เช่นการหมุนเวียนออกซิเจน การควบคุมอุณหภูมิและระบบอพยพฉุกเฉิน ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบที่ล้ำสมัย ด้านสมรรถนะรถถังบินไฮบริดนี้ยอดเยี่ยมสุดๆบนพื้นระบบกันสะเทือนปรับตัวได้ช่วยให้ลุยทุกภูมิประเทศ ตั้งแต่ทะเลทรายจนถึงเมืองหนาแน่น ส่วนสายพานลำเลียงให้แรงยึดเกาะและความมั่นคงสูง เมื่อบินใบพัดพับได้และพัดลมยกเสริมจะทำงาน ช่วยให้ขึ้นลงในแนวดิ่งได้ในพื้นที่จำกัด ระบบขับเคลื่อนไฮบริดผสมเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงสำหรับบนพื้นกับมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับบินทำให้มีระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรบนพื้นและบินได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การเร่งความเร็วทำได้รวดเร็วเกินคาดสำหรับรถขนาดนี้ การควบคุมในอากาศเสถียรด้วยระบบป้องกันการเอียงและจอยสติ๊กไจโรสโคป สามารถลอยตัวหมุนตัวหรือเลี่ยงหลบได้อย่างแม่นยำระบบเล็งเป้าหมายอัจฉริยะช่วยให้ยิงทั้งบนพื้นและอากาศได้แม่นยำ ทำให้รถนี้ปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์รบอย่างรวดเร็วและแม่นยำ จุดขายพิเศษของรถถังคันนี้คือไม่ใช่แค่รวมความสามารถบนพื้นและอากาศ แต่ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัยครบชุด สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ระยะไกลติดตั้งมิสไซล์หรืออาวุธพลังงานใกล้ตัวเพียงไม่กี่นาทีระบบ stealth และขับเคลื่อนแบบไฮบริดช่วยให้โจมตีได้อย่างเหนือความคาดหมาย ระบบซ่อมแซมตัวเองสำหรับความเสียหายเล็กน้อย ลดเวลาหยุดทำงานในสถานการณ์วิกฤต และมีผู้ช่วย เอ ไอ ควบคุมแทนลูกเรือได้ในช่วงภารกิจยาวทำให้ลูกเรือโฟกัสที่กลยุทธ์นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกับโดรนหน่วยสอดแนมและยานเกราะอื่นๆ สร้างเครือข่ายสนามรบที่ช่วยเพิ่มความเข้าใจสถานการณ์และการประสานงาน เรื่องราคานั้นไม่ใช่ของซื้อเล่นแต่เป็นการก้าวกระโดดทางยุทธศาสตร์ ตัวเลขแน่นอนยังเป็นความลับแต่คาดว่าราคาอยู่ในระดับหลายล้านบาทสะท้อนการรวมวัสดุล้ำสมัย เอ ไอ ระบบขับเคลื่อนไฮบริดและความสามารถหลายรูปแบบพิจารณาสิ่งที่มันมอบให้ทั้งการควบคุมพื้นและอากาศเทคโนโลยี stealth และอาวุธที่ปรับได้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับประเทศหรือผู้รับเหมาก่อสร้างทางทหารที่ต้องการความเหนือกว่ารถยังประหยัดในการบำรุงรักษาระบบไฮบริดและวัสดุคอมโพสิตทนทานช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว สรุปแล้วรถถังบินไฮบริดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก จากไทยนี้เป็นการปฏิวัติการออกแบบรถเกราะ ผสมความทนทานของรถถังเข้ากับความคล่องตัวทางอากาศ ภายนอกดูดุดันและล้ำยุคภายในสะดวกสบายมีระบบแสดงผลล้ำสมัยและสนับสนุนชีวิต สมรรถนะยอดเยี่ยมทั้งบนพื้นและในอากาศด้วยระบบขับเคลื่อนไฮบริดและ เอ ไอ จุดขายพิเศษ เช่นอาวุธปรับได้ stealth และการเชื่อมต่อสนามรบทำให้เป็นยานพาหนะที่ไม่มีใครเทียบได้ ราคาสูงแต่คุ้มค่ากับเทคโนโลยีและความสามารถทางยุทธศาสตร์สำหรับผู้ที่หลงใหลในวิศวกรรมทหารหรือรถเกราะรุ่นใหม่ รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่คอนเซปต์แต่เป็นอนาคตของสงครามอย่างแท้จริงหากคุณตื่นเต้นเหมือนผมก็ชัดเจนว่ารถถังบินไฮบริดไทยรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นเครื่องหมายแห่งความก้าวหน้า ผสมผสานพลังความเร็วและความปรับตัวเป็นหนึ่งเดียวบนสนามรบ